กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กน้อยคนหนึ่งชื่อกิ่งฟ้า เด็กน้อยคนนี้ผู้น่าสงสาร ชีวิตต้องดิ้นรนตั้งแต่เล็กจนโต และไม่คาดคิดว่าชีวิตตนจะมาไกลขนาดนี้ ฉันได้มีโอกาสมาอยู่ที่ลำปาง ไม่คาดคิดไม่คาดฝันกับชีวิต ชีวิตที่ผ่านมาเจออะไรหลายอย่างรุมเร้าในชีวิต จนฉันมาพบผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่ง ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่ดีขึ้น และในอนาคต เราไม่ได้คาดหวังอะไรกับชีวิต ชีวิตความเป็นอยู่ในตอนนี้ เราต้องห่างกันเพราะพิษภัยโควิด บางทีฉันรู้สึกท้อกับชีวิต แต่คิดขึ้นได้ว่าเราต้องสู้กับชีวิตรูปแบบใหม่ ความเหงา การรอคอย โอกาสต่างๆให้กับชีวิต ฉันคิดว่าปาฏิหาริย์บนโลกนี้มีจริง และฉันอยู่ได้เพราะทุกคนดูให้กำลังใจฉันเสมอ จากเด็กน้อยคนหนึ่งอยู่อย่างเดียวดายมาตลอด และเป็นเด็กขาดความอบอุ่นที่ผ่านมา แต่ฉันไม่เคยมองในจุดนี้ เพราะฉันทำชีวิตทุกวันให้ฉันมีแต่ความสุข ชอบในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก และฉันอยากจะบอกทุกคนว่า เวลาท้อให้คิดถึงอนาคตเสมอ ว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องผ่านจุดที่แย่ที่สุดในชีวิต และมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จในชีวิตแห่งอนาคตของเรา และขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ ถ้าใครแย่และสิ้นหวัง จงสู้ต่อไปเพื่ออนาคตของเรา